สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงเลขเด่น หลักร้อยหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมา ตั้งแต่วันที่แล้วนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ เป็นสูตรระยะยาวเดินมาประมาณแปดสิบงวดนะครับ ยังไม่เคยหลุดนะ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน มาดูของงวดที่แล้วนะครับ ของงวดที่แล้วหลักร้อยหน่วยนะครับชนกันที่หนึ่งสามเก้า ผลออกก็คือสามเก้าสองซึ่งได้เลขสามเป็นเลขหลักร้อยนะครับ เป็นจุดเด่นร้อยหน่วยสูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่สองก็ได้สามนะครับ ส่วนเลขเก้าเดินอยู่หลักสิบนะครับ สูตรที่สองนะครับได้ครบเลยสามหลักร้อยหน่วย ก็ได้เลขสองด้วยนะครับเป็นเลขหลักหน่วย เลขเก้าเป็นเลขหลักสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อทั้งสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยเดินมาลงช่องมาประมาณห้าหกงวดแล้วนะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ร้อยหน่วยเนาะ สูตรที่หนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือเจ็ดแปดเก้าสามหนึ่งนะครับได้เลขสามเป็นเลขหลักร้อยนะ ส่วนเลขเก้าได้เลขหลักสิบนะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้งหลักหน่วยเอ้ยหลักสิบหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสามครั้ง บวกเจ็ดค่าคงที่ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์หนึ่งกับสี่ได้ห้า ศูนย์กับ หนึ่งกับสี่ได้ห้าห้ากับศูนย์ ได้ห้าห้ากับแปดได้สามสามกับเจ็ดได้ศูนย์แปดกับสามได้หนึ่งหนึ่งกับสองได้สามสามบวกเจ็ดได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกแปดได้สี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองหกสี่ผลออกหกเก้าศูนย์นะครับ หลักร้อยนะครับได้เลขหกหลักศูนย์ได้เลขหน่วย ได้หลักหน่วยถัดมาออกห้าเก้าสาม เลขห้าได้หลักร้อยเลขสามได้หลักหน่วยนะครับวันที่ผ่านมาก็เจ็ดแปดเก้าสามหนึ่งได้สามหลักร้อยนะ ถัดมานะครับสูตรที่สอง สูตรที่สองงวดที่ผ่านมาได้เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามนะฮะได้เลขสามเป็นเลขหลักร้อย อ่าได้เลขสองด้วยนะฮะ สามสองนะ สองได้หลักหน่วยสามได้หลักร้อยนะ อ่า วิธีการทำ ของสูตรที่สองก็คือใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวสามครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสี่ครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสี่ครั้ง หลักสิบท้ายที่หลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกหกค่าคงที่ หกบวกเจ็ดได้สาม สามกับสามได้หก หกกับหกได้สอง สองกับสองได้สี่ สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้าบวกแปดได้สาม สามบวกหกได้เก้านะครับ ส่วนนี้ก็เรียงกันไปเลยนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ผลออกศูนย์สี่หนึ่งได้ศูนย์เป็นเลขหลักร้อยได้หนึ่งเป็นเลขหลักหน่วย ถัดมาออกแปดออกเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขหลักหน่วยได้แปดเป็นเลขหลักร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้สามเป็นเลขหลักร้อยได้สองเป็นเลขหลักหน่วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาบวกกันเลย นะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรเราสามารถเอาไปเทียบกับเลขเด่นบนสูตร อื่นก็ได้นะครับเพื่อที่จะหาตัวเด่นได้นะครับได้เยอะขึ้น อ่าแต่ยังไงก็ เมื่อเราเทียบกันเสร็จแล้วเราอย่าลืมว่าตัวเลขสองสูตรนี้ อ่าที่ผ่านมาจะออกเป็นเลขอ่าเด่นหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ อ่าบวกกันสูตรที่หนึ่งเลยนะครับห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกแปดได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์ สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะฮะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด สูตรที่หนึ่งนะครับได้สี่ห้าหกศูนย์แปด ถัดมาสูตรที่สอง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหกได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด ได้เจ็ดนะครับในหก หก สอง ห้า ห้าบวกหนึ่งได้เจ็ด อันนี้เรียงกันไปเลยนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ตัวเลขทั้งสองสูตรนะครับ ชนเด่นที่ เลข ศูนย์กับแปดนะ ศูนย์แปดนี่ชนเยอะอยู่นะมันเนี่ยหลายสูตร ชนเด่นร้อยหน่วยนะครับศูนย์กับแปด ตัวเลขที่ไม่ชนกันนะครับก็คือสี่ห้าหก สูตรที่หนึ่งได้สี่ห้าหกนะครับที่ไม่ชน ถัดมาก็คือเจ็ดเก้าหนึ่ง ในกรณีที่ตัวเลขชนก็คือศูนย์กับแปดไม่มานะครับ เลขสองชุดนี้นะครับสี่ หกกับเจ็ดเก้าหนึ่งจะเด่นที่หลักร้อยกับหลักหน่วยซึ่งออกได้ทั้งสองหลักเลยนะครับ ก็คือ เลขหลักร้อยอาจจะเป็นสี่ห้าหก อ่าแล้วก็เลขหลักหน่วยจะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับหรือเลข หลักร้อยจะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งหลักหน่วยจะเป็นสี่ห้าหกอันนี้ออกได้นะครับ ในกรณีที่ศูนย์กับแปดไม่เดินนะ ถ้าหากศูนย์กับแปดเดินทั้งสองตัวก็ อ่า ศูนย์แปดหลักร้อยหรือว่าศูนย์แปดหลักหน่วยเดินได้สองหลักเหมือนกันนะครับ สามารถแยกตัวเลขได้เลยนะครับ อันนี้พอจะมองเห็นชัดนะ ผมเข้าใจนะครับ หรือถ้า เราอยากจะดูเลขเด่นนะครับเราก็ไปเทียบชนกับสูตรเด่น เด่นบนร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนสิบหน่วยก็ได้นะครับ มันมีการเทียบได้หลายสูตรซึ่งผมลงไปให้บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทยอย ลงสูตรใหม่ๆแล้วก็สูตรเก่าบวกสูตรใหม่ไปด้วยนะครับวันนี้ โอเคนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ